เราจะมารีวิวอะไรกันนะ ที่นี่มันวิเศษมาก เลยนะจ๊ะ ที่นี่มันวิเศษ มากค่ะ ที่นี่มันวิเศษมาก คิวอยู่แบบนี้คิวมันกลับหัว กลับหาง ไปซะแล้ว แล้วมาดูอะไรกัน บ้านคิวมันมีอะไรป่ะ โป้ รถกลับหัวอะไรแบบนี้ต้องเยอะแยะ เลย นี่บ้านกลับหัวเดี๋ยวให้ดู ให้ดูบ้านกลับหัว ได้ดูบ้านกลับหัว บ้านกลับหัวเห็นไหมเห็นบ้านกลับหัวไหม เห็นไหม มันมันจะกลับหัวไหม